วันนี้ผมจะมาลง rank ด้วย kilgroth offlane สายใหม่ Critical 100% ตีเร็ว 200%เซตไอเทม rune พลังแฝงก็จะตามนี้เลย kilgroth มี ulti ที่ใช้กัน CC อยู่แล้ว เพราะงั้นใช้รองเท้าเหล็กน่าจะคุ้มที่สุด จากนั้นออกไอเทม Critical 2 ชิ้นได้ทั้งความแรงและความเร็ว ขัดจังหวะ Critical นิดนึงแต่เราจะตีแรงขึ้นแบบมากๆ ด้วยเจาะฟ้า Broken Spear จากนั้นเพิ่มอัตรา cri ให้ถึงจุดสูงสุด 100%ด้วย Slick Stick แล้วปิดท้ายด้วยไอเทมที่แรงที่สุดอย่างดาบแดง Failure 2ส่วน rune ผมใช้เป็น Rage 8 เม็ด Rampage 2 เม็ด Thorn 10 เม็ด Dragon Claw 10 พลังแฝง Devil Awakening เพราะว่าเราไม่ค่อยมีไอเทมลด cooldown พลังแฝงย่อยตามนี้ที่สำคัญที่สุดคือสมุด cri ด้านขวาล่างนั่น ซึ่งวันนี้ที่ผมมาเล่นเนี่ยก็เพราะว่าล่าสุดเนี่ย kilgroth เขาปรับมาใหม่นะครับผม skill 1กับ skill 2เนี่ย cooldown ไวขึ้น ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมที่จะดูคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับผมเอาเลยครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ kilgroth offlane สายใหม่ Critical 100%ตีเร็ว 200%นะครับผมซึ่งเซตไอเทมวันนี้ที่เรามาเล่นกันเนี่ย จริง ๆ แล้วเราไม่ควรตีเร็วถึง 200%เลยนะ แต่ว่า kilgroth เนี่ยเขามีความสามารถติดตัวนะครับผมมันก็เลยแบบรวมกันตีเร็ว 200%นะโคตรเร็วกันไปเลยทีเดียว มาลองกันดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรจะดุเดือดหรือไม่นะ จังหวะนี้เราเล่น offlane เจอซานิตเนี่ยต้นเกมเนี่ยให้เรากดเข้าไปยับยับเลยนะครับผมเพราะว่าซานิตเนี่ยจะเก่งก็ต่อเมื่อเลเวล4นั่นเองนะครับ <laughs> พูดด้วยความเป็นเซียนซานิตเอ้ย เดี๋ยวก่อน เธอมาทำอะไรแถวนี้ น้องซีน ฉันกด sprint มาล่าเธอแล้ว ลาก่อนเพื่อน First blood มาครับผมได้รองเท้าเหล็กมาแล้วครับ จังหวะนี้ต้องเดินไปกดดันซานิตกันต่อนะฮะซานิตจะตีเราไม่เข้าเลยนะครับก่อนที่เขาจะเวล4และเพื่อนเรามารวบไปโคตรสวยมากเอาว่าจึ๊บ เขามี flicker ครับผมอุ้ยโอ้โห creep ตัวนี้ไม่ทันครับ เศร้าใจยิ่งนักไม่เป็นไรครับ มี creep ตรงนี้ โอ้โห พอเห็น creep ตรงนี้แล้วนึกถึง HOK เลยทุกคน ช่วงนี้ผมเล่น 2 เกมนะ ผมเล่น RoV ด้วยแล้วก็เล่น HOK ด้วย ถ้าเป็น HOK เนี่ย หลุมนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ warp นะครับผม offlane เนี่ยสามารถ warp ไปเลนกลางก็ได้ warp ไปเลน carry ก็ได้นะครับ warp กลับบ้านก็ได้นะ โคตรดีเลย แล้วถ้า warp กลับบ้านเนี่ยคือมันจะ warp ไวกว่าการกด warp แบบปกติ แต่ผมว่า HOK warp ได้เดี๋ยวอีกหน่อย RoV ก็ warp ได้ครับ อีกไม่นาน อีกแป๊บเดียวเชื่อผมนะฮะ นี่ ตีไป เฮ้ย แต่ว่าเดี๋ยวนะ ผมเห็นแวบๆว่าใครมา ผมไม่กลัวหรอกนะจะบอกให้นะ สับเลือดผมก็ไม่กลัวครับมาเลยเพราะผมมี skill สองไงล่ะ patch นี้เรา buff ขึ้นมาด้วยนะ kilgroth อย่างตึงอะครับสวย แต่ว่ากิ้งกบไม่น่ารอด ผมไปแล้วครับ จังหวะนี้ก็ตี creep ไปก่อน เฮ้ยซาเนตอยากลองปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยมันเวล4แล้วนี่ว่ากูลืม โอ้โหชัดเลยลูกไฟเล็กโดนสูตรตัวเองตบอย่างชอบเลยครับลืมดูเลเวลซานิตนะผมนี่เป็นแบบโคตรของโคตร main ซานิต offlane อ่ะตอนนี้คือเราบวกกับพี่แกเขาไม่ไหวแล้วนะ <laughs> โดยเฉพาะเราแบบเล่นสาย critical ด้วยแล้วก็จะแบบมีความแบบบางๆนิดนึงนะครับเป็นไปได้คือตอนนี้เราหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าลุมสัก 2-1 อาจจะพอไหวอยู่นะแต่อุ๊ย พุ่งได้สวยมากๆเลยไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอา <laughs> อย่าไปเล่นเขาคาป้อมขนาดนั้นนะฮะถ้าเล่นนี่คือแบบเขาสลับ HP ได้ด้วยนะน้องซินนะไม่ไหวนะ นี่ครับโอ้โหหลังจากเวล4เรากลายเป็นลูกกระจอกเลยครับผมต้องมาเคลียร์ creep ทีหลังนะให้พี่ซานิตเขาเคลียร์ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาล้างแค้นนะครับผมตอนที่เขาเผลอกด ulti ไปแล้วสัก5วินะครับ คือหลักการการสู้กับซานิตนี่คือง่ายมากนะครับถ้าซานิต ulti แล้วเราต้องหนีให้ได้ครับในช่วง5วินาทีนั้นอย่าไปโดนนะฮะทำไงก็ได้ให้แบบหลุดออกมาให้ได้แล้วก็ค่อยสวนหลังจากที่ซานิตไม่มี ulti แล้วนะครับนั่นคือวิธีต่อสู้ที่ดีที่สุดจังหวะนี้กบเขาไปร่วมกับผมมา2คนอาจจะลองบวกดูกันได้นะอาจจะไหวนะครับผม ฟาดไปที่ เขาสู้เปล่าเขาไม่สู้เลยวะหนียาวเลยครับผมมาท่อไอ้ ไม่เป็นไรฉันมาฟาร์มกับตัวนี้ก็ได้เอ๊ะ ปีกแบบนี้นี่มันใช่ผีเสื้อหรือเปล่านะช่วงนี้ฉันแบบกังวลการแบบตีผีเสื้อนะฉันไม่อยากตีเลยเดี๋ยวแบบว่าเพิ่ง buff มาอะไรอย่างงี้กูโดน nerf อีกแล้ว <laughs> แซวเล่นนะครับผมคริกซี่นะครับลูก GM ของแท้นะฮะเฮ้ยนายนะซาดิสรีบๆเคลียร์ creep สิ ฉันจะเคลียร์หลังนาย <laughs> เพราะฉันน่ะสู้นายไม่ได้แบบ1-1เฮ้ยอย่านะ แต่ถ้าเกิดว่าคิวกอดออกของแบบถึกๆหน่อยอ่ะอาจจะพอไหวอยู่นะทุกคนคือเอาให้มันรอด5วินาทีแรกของซานิตนะครับแต่เกมนี้ก็นั่นแหละครับดาบคีมาแล้ว <laughs> แต่บางๆหน่อยนะสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับผม นี่ยกเว้นมีเพื่อนมานะเพื่อนมามันเอ้ยโอ้โหมี RE มาด้วยอย่างงี้ก็รอมๆสิครับโอ้ย เล่นเพลินจนไม่ได้ดู minimap เลยไม่รู้ว่าอ้อยมาตอนไหนนะ คือถ้า2คนเนี่ยอาจจะ แบบก้ำกึ่งนะว่าจะแบบไหวหรือเปล่าไม่ไหวหรือเปล่านะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วซานิตเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรอะความสามารถในการรับโถมหรือเปล่าครับคือมา2ตัวเนี่ยซานิตแบบ ulti แล้วแบบฟาดดีๆนี่คือรับได้นะ อาจจะไม่เท่าแบบตัวแบบแท้งธรรมชาตินะแต่ก็พอไหวอยู่นะ นี่จังหวะนี้ก็คิวกอเขาเก่งเรื่องการแบบตีบ้านอยู่แล้วนะถึงก็มีคำพูดว่าอย่าทิ้งป้อมไว้กับคิวกอสนะฮะแต่ตรงกลางโอ้โหมีคนตัวแตก ฉันจะมาแก้แค้นให้เพื่อนมีจะ เอาไว้รอบหน้าแล้วกัน <laughs> ไปลุยกันต่อครับไม่ว่าเราจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเราจะเกิดเป็นปลาไหลเราก็ต้องหาเงินหาทองนะครับฟาร์มไปวงเล็บกูบ่นแหล่งกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ยาวไปครับผมฟาดไปครับ ช่วงนี้ก็สำหรับใครที่กำลังรู้สึกท้อแท้เหนื่อยกับชีวิตก็สู้ๆนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันให้เหมือนกับคิวกอด สวัสดีหมาแก่ ไม่รู้ใครเป็นคนเรียกเป็นคนแรกนะ ลิเลน่านะอยู่ดีก็กลายเป็นหมาแก่เฉยผมก็งงเหมือนกันนะครับ รูปร่างเธอก็แบบว่า ดูแบบ สวยงามอยู่นะเอวก็แบบเล็กๆบางๆนะ ไปเรียกเขาหมาแก่เฉยเลยผมงงจัดๆนะครับใครรู้ที่มาของคำว่าลิเลียน่าหมาแก่ก็เม้นบอกผมทีนะผมงงมาก ล่าสุดก็ GM ก็ไปติดต่อนะครับ น้องอะไรนะน้องแบมนะครับผมเอามาถ่ายรูปเป็น คอสเพย์เป็นลิเลน่านะครับน่ารักมากๆนะ เอามากลบคำว่าหมาแก่ได้ดีมากๆนะครับ อยู่ดีก็ชวนคุยลิเลน่าเฉยเลย นะครับผมดัน creep ไปแต่ว่าตรงกลางเนี่ยบวกอะไรกันนะเพื่อนตอนนี้แตกไป2แล้วนะครับ UA กับ RE และผมจะไม่ยอมให้เพื่อนผมตายฟรี เริ่มด้วยกระต่ายน้อยไปก่อนเลยอ้าวชิบหายเหลือกูคนเดียว ก็มาดิครับไม่กลัวหรอก ไหวอยู่เว้ยหมากะ ให้มันรู้กันไปเลยเพื่อนว่าคิวก้อนสายครีนะมันของจริงแค่ไหน วันนี้ใส่เสื้อแจ็คแป๊บโฮมามันก็อย่างนี้แหละน้องโทษทีนะ <laughs> ว่าไปนั่นนะครับเสื้อแจ็คแป๊บโฮก็มาแต่ตอนนี้ที่มาแรงกว่าเสื้อแจ็คแป๊บโฮนะครับก็คือการแบบดำน้ำอะไรไม่รู้อ่ะตอนนี้แบบมีใครแบบไปขึ้นฟีดใครบ้างใครเห็นบ้างนะครับผมจำชื่อเขาไม่ได้นะแต่ว่าเขาแบบดำเขาแบบเขาจะท้าคนดำน้ำว่ายน้ำแข่งกับเขาอ่ะจะแบบว่าจะบินจะอะไรก็ได้แบบว่าแข่งกับเขาแล้วก็ยังไม่มีใครชนะเขาเลยนะตอนนี้ที่แบบว่าเขาแบบกล้ามใหญ่ๆหน่อยนะครับใครรู้ช่องรู้อะไรก็เม้นไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปดูต่อนะเขาทำสนุกดีนะครับเขาแบบว่ายเร็วมากนะครับน่าจะมีเทคนิคอะไรบางอย่างนะ เฮ้ย จังหวะนี้ครับ ดักซุ่มซานิดแล้วเราดัก2คนอย่างนี้มันต้องลองดูว่าจะไหวหรือเปล่าลาก่อนครับ จริงๆถ้าเขา กดล้างดีๆแล้ว flicker แบบไวๆนี่น่าจะรอดนะเขาอาจจะแบบลอง damage จากเราหรือเปล่าเฮ้ยมีคนซ่อนอยู่ในนี้ ลิเลน่านี่ถ้าเกิดว่าของเยอะๆนี่ดักพุ่มน่ากลัวมากนะทุกคน 2-1 แล้วก็ข่วนนี่คือแบบตัวแตกได้ง่ายๆเลยนะวงเล็บตัวบางๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเดินมาในพุ่ม2คนนะถ้าเขาโป๊ก2อ่ะโอ้โห ไม่อยากจะคิด นะฮะ จังหวะนี้ฟาร์มไปก่อนนะครับตอนนี้เราได้เทมมา4ชิ้นแล้วนะครับผมชิ้นต่อไปเนี่ยเป็น Slick Sting อ้าวพูดถึงก็มาพอดีเลยนะครับถ้างั้นตอนนี้นะครับ critical เราต้องถึง 100% แล้วนะเดี๋ยวเราหาจุดนะครับในการส่องนี่ critical 100.4% นะความเร็วโจมตี101นะเหมือนจะน้อยนะแต่ทุกคน คิวกอสเนี่ยเวลายิ่งตีเนี่ยเขาจะยิ่ง stack ความเร็วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทดสอบ เดี๋ยวเราค่อยมาทดลองกันนะครับว่าความเร็วโจมตีเท่าไหร่ตอนนี้ขอฟาดไปที่หมอทอนะแล้วหมอทอตัวแตกแล้วฟาดไปที่ซานอีกต่อ ฟาดไม่ถึงครับคิวเรามันสั้นนะแต่รักยานะจ๊ะนี่ตอนนี้ได้ป้อมกลางมาครับผม นี่เราฟาดคีแบบรัวๆนะครับผมคี 100% นะครับปั๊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 บ อันนี้ผมแบบแอบใส่ rune Thorn มานะครับ ปกติคิวกอนเขาใช้ rune อะไรกัน สปิริตเอ้ยไม่ใช่สปิริตสิน่าจะเป็นอาร์ซิเนตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าไอเทมเราเนี่ยมันมาแบบ แนวแบบชิ้น cri ไงเพราะงั้นเนี่ยมันก็เดินเร็วจากไอเทมอยู่แล้วนะพวก Eclipse Claw แล้วก็ Slick Sting 2ชิ้นนี้เดินไว 12% แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ rune เดินเร็วแล้วล่ะเอา rune เดินเร็วไปใส่ rune cri เพิ่มนะครับผม เราจะได้ความแรงจากชิ้นสุดท้ายเป็นเฟลิทูธนะครับ ผมแบบก่อนจะมาทำคลิปผมต้องวิจัยไอเทมให้พร้อมนะว่า cri ถึง 100% หรือเปล่านะครับถ้า cri ไม่ถึง 100% นี่คือแบบหน้าแตกเลยนะ นี่ผมวิจัยมาอย่างดีแล้วนะครับว่าถึงแน่นอนนะ เดี๋ยวตีมังกรแสงเสร็จเดี๋ยวเรามาดูความเร็วโจมตีของคิวกอนนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 200% แบบเต็มๆนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับว่าตีเร็วขนาดนี้เนี่ยมันจะแบบว่าสุดยอดแค่ไหนนะแต่ว่าตอนนี้เรายังขาดไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนะคือดาบแดงเฟลิทูนะครับถ้าได้มาบอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะเลือดต่ำกว่า 50% ก็ตีแรงขึ้นอีก 30% ด้วยนะครับ ผมเลยอยากเห็นตอน critical ตอนนั้นจริงๆเลยว่ามันจะเท่าไหร่กันนะ ขนาดตอนแรกอ่ะเรายัง1 รุม 4ได้เลยทุกคนเมื่อกี้ <laughs> อันนี้แบบ1 รุม 5ต้องมานะครับวงเล็บตัวบางจัด <laughs> คิวกอสสายนี้นี่คือแบบเป็นคอนเทนต์นะทุกคนอุ๊ยอ้าวอยากลองเลย
お前はもう死んでいる。何？
มาดิ แต่ว่าเราต้องเกรงใจเขานิดนึงว่าเพื่อนเราตามช้านะครับ เราแบบบางๆหน่อยเราอยากให้เพื่อนแบบเข้าพร้อมกันอะไรอย่างงี้เราใส่สุดนะครับตอนนี้เราคีคลิปอยู่ที่ประมาณ 1,700 1,800 นะคีแบบรัวๆนะสะใจดีเหมือนกันนะแต่ว่าตรงนั้นน่ะพวกนายทำอะไรกันเพื่อน มีคนตัวแตกครับผมล่อมาเพื่อนล่อมันมาฉันจะกินเนื้อกระต่ายสวยครับและ เฮ้ยทำไมใจกล้าจัง <laughs> น่ารักว่ะเอลซูนะครับคือผมว่าเดินไปทางซ้ายก็น่าจะรอดเหมือนกันนะแต่แบบเอลซูเขาใจกล้ามากเดินสวนมาหาผมเฉยนะเป็นการแบบจุกในหญ้าอะไรอย่างนี้นะครับผมและตอนนี้เราได้เฟนลิวทูธมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนบอกเลยว่าฟาดโคตรแรงและติด critical ทุกครั้งนะครับผมแต่วงเล็บตัวบางมาก <laughs> อย่าโดนแบบว่าลุมแบบ ต้องลองซะหน่อยแล้วโอ้โหตัวนี้มันแบบ หนีเก่งเกินนะครับลิเลียน่านะ skill หนี2 skill ถ้ามี flicker ก็เป็น3โอ้โห ยิ่งกว่าฮายาเตะนะฮะ ลองตี dark ดูครับปับปับปับ ตีแบบสะใจนะนี่ความเร็ว200นะคิ1ตกใจนึกว่าใครมาเพื่อนเรา <laughs> ตกใจนึกว่าฝั่งนู้นจะมาลาดอะไรอย่างงี้นะฮะ อยากลองฟาดแต่ว่าไม่รู้ว่าจะอุ๊ย คือกระต่ายเนี่ยไหวแน่นอนนะครับถ้าเขาไม่แบบ flicker skill 2หนีไกลเกินไปนะแต่ถ้าหนีไกลเราก็ต้องแบบว่าดูก่อนว่าเราแบบตามทันหรือเปล่าถ้าตามไม่ทันนี่เราไปวิ่งตามนี่โดนไคนี่ตัวแตกนะครับ ตัวนี้นี่พอได้อยู่นะ แต่แบบ ดูเชิงไปก่อนนะครับเราจะเล่นแบบเข้ามั่วๆก็ไม่ได้นะเข้ามั่วก็ตุยนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นสาย critical 100% ตามนะผมแนะนำ ลองเปลี่ยนไอเทมสักชิ้นหนึ่งเป็นของกันซะหน่อยนะ เฮ้ย อ้าวเพื่อนรวบได้สวยดีครับจังหวะนี้ก็เข้าไปบวกแล้ว แล้วกูแตกอยู่คนเดียวไอเวนโอ้โหได้ double kill มาแต่ไม่คุ้มเลยครับ
สุดท้ายเพื่อนเราก็ตีบ้านสำเร็จแบบไม่มีปลาไหลอยู่ในฉากจบ1ดาวแบบไม่ดีใจเท่าไหร่
ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่คิวกอสคนนี้นั่นเองนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคิวกอส offlane สายใหม่ critical 100% ตีเร็ว 200% บอกได้เลยว่า cri สะใจมากๆแต่ก็บางโคตรๆเช่นเดียวกันใครจะไปเล่นตามนะผมแนะนำลด critical สักนิดนึงนะครับเอา Slick Sting ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นของกันตามสถานการณ์นะครับอย่างเช่นทรอยหรือว่าเฮียวงะเป็นต้นนะครับผมสุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าชอบคลิปลงแรงสนุกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์คลิปนี้1ครั้งแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ